อาจารย์คะเมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทยดูเหมือนว่าจะถอยแล้วนะคะ อาจารย์มองในยะทางการเมืองยังไงคะตรงนี้ค่ะ
ผมคิดว่าคือชัดก็คือไปต่อไม่ได้คือคืออย่างนี้ครับคือเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมันต้องมอง มองสองขยักพร้อมกัน คือขยักที่หนึ่งคือเรื่องแก้ไขทั้งฉบับซึ่งกระบวนการยังไม่เริ่มเลยนะครับยังแก้ประชามติ นะครับแล้วก็พออีกขยักนึงคือเรื่องรายมาตราทีนี้รายมาตราที่พรรคเพื่อไทยเสนอเนี่ยเอาเอาโดยหลักการนะครับเรื่องเรื่องจริยธรรมเนี่ยโดยหลักการมันมีประเด็นที่สามารถที่ที่มันมันควรต้องแก้ไขด้วยแต่ว่าจังหวะเวลาที่มาเสนอในช่วงเนี้ย นะครับที่มันปฏิเสธไม่ได้ว่าคนก็มองได้ว่าเอ๊ะมันเป็นไปเพื่อประโยชน์ของของพรรคหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คุณเศรษฐาแล้วตอนแรกก็ก็ดูเหมือนประสานเสียงว่าพรรคร่วมเอาด้วยแสดงว่าเป็นเป็นเรื่องที่ทุกทุกพรรคก็ก็ก็น่าอาจจะถูกถูกเรื่องเรื่องจริยธรรมโดนให้ใช่ไหมครับแต่ทำไปทำมาพรรคร่วมก็ถอยเพราะผมคิดว่าคนประเมินแล้วว่า
ค่ะ
timing จังหวะเวลาช่วงนี้มัน มันไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลแพทองธารเนี่ยที่แถลงนโยบายแล้วอยู่ปุ๊บก็จะดันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญอันนี้มาเลยแล้วจะกลายเป็นว่าอาจจะนะครับอาจจะทำให้ เกิดวิกฤตรอบใหม่ได้
มุมมองของอาจารย์อาจารย์มองว่าพรรคเพื่อไทยจะถอยหรือเพียงแค่ชะลอแล้วก็รอดูจังหวะหลังจากนี้ค่ะเพราะว่าอย่างพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้ที่แถลงออกมาก็จะบอกว่าสนับสนุนถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นไปโดยตามกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการตั้งสสรแล้วก็แก้ไขทั้งฉบับเพื่อไทยจะถอยกลับมาเพื่อไปเดินหน้าในช่วงจังหวะเวลาการแก้ทั้งฉบับไหมคะ
เอ่อ คือคือมันมองได้ครับว่าถอยถอยมาระยะหนึ่งแต่ทีนี้พอจะไปพูดเรื่องว่าแก้ทั้งฉบับเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาของเพื่อไทย
อืม
เพราะคนก็พูดกันมานานแล้วว่าตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐาใช่ไหมครับผ่านมาปีกว่าแล้วเนี่ยตกลงแล้วกระบวนการยังไม่ได้เริ่มต้นเลยยังเรายังอยู่ชั้นของการแก้พรบประชามติใช่ไหมครับมันก็มันก็เป็นการดึงเวลาประเวเวลาไปอีกช่วงหนึ่งนะครับแต่แต่ถามว่าถามว่าผมคิดว่าที่เขานำเสนอเรื่องแก้รายมาตราออกมาช่วงนี้เพราะเพราะเพราะอาจจะประเมินว่า
ค่ะ
น่าจะบรรลุผลได้ นะครับได้ได้ไวกว่าไปทำเรื่องตอนที่ร่างทั้งฉบับแต่ถ้าไปดูเนื้อในจริงๆนะครับที่ต้องบอกคุณผู้ฟังด้วยว่าจริงๆเรื่องคุณสมบัติรัฐมนตรีถ้าไปอ่านมาตราสองห้าหกดีดีมันครอบคลุมเรื่องต้องทำประชามติด้วยนะ
ค่ะ อืม
เอ่อคือคือต่อให้ต่อให้สมมุตินะครับสมมุติเอาร่างเนี้ยนำคำต่อไปได้นะครับ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะไปเข้ากับมาตราสองห้าหกวงเล็บแปดนะครับนอกจากเรื่องแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสิบห้าและเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งทางศาลรัฐธรรมนูญและทั้งหมดต้องทำประชามติด้วย เออซึ่งต่อให้ต่อให้จะดันต่อเรื่องนี้ก็จะมีปัญหาไม่มีปัญหามันก็จะไปเข้าเรื่องเรื่องประชามติอยู่ดี
ค่ะ อาจารย์ขาอาจารย์ขาขออนุญาตนะคะพอดีว่าคุณผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าตอนนี้เสียงอาจารย์ค่อนข้างก้องแล้วก็ฟังยากสักนิดนึงเดี๋ยวจะขออนุญาตวางสายแล้วให้ทีมงานต่อไปอีกทีนึงนะคะเสียงจะได้คุยกันได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ อ๋อ ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวฝากให้ทีมงานประสานกันอีกทีนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์พูดถึงเรื่องของการแก้จริยธรรมในมุมมองของพรรคเพื่อไทยอาจารย์มองว่าไปต่อไม่ได้
ค่ะ
คำว่าไปต่อไม่ได้ของอาจารย์คือตอนนี้จริงๆการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราอาจจะต้องแยกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคือการแก้ทั้งฉบับก็คือการตั้งสสรขึ้นมายกร่างทั้งฉบับกับเรื่องของการแก้ไขเป็นรายมาตราอาจารย์มองว่าพรรคเพื่อไทยมองว่าการแก้เป็นรายมาตราแล้วเจาะไปที่จริยธรรมเนี่ยมันใช้เวลาน้อยกว่า
ค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะ
เออ แน่นอนนะคะพอตอนนี้อาจจะต้องรอดูว่าท่าทีของพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าจังหวะเวลาถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญกลับไปพูดคุยกันต่อนะคะกับอาจารย์ปุรวิชญ์ตอนนี้กลับมาอยู่ในสายแล้วค่ะอาจารย์คะ
อืม
ครับผมครับผม
ค่ะโอ้ยเสียงดีขึ้นมากเลยค่ะอาจารย์ขออนุญาตต่อจากเมื่อ
อืม
ครับผม
สักครู่ที่อาจารย์บอกว่าพรรคเพื่อไทยมองว่าการแก้จริยธรรมเนี่ยมันจะใช้เวลาจังหวะเวลานี้เพื่อความรวดเร็วแต่ถ้าเกิดทั้งฉบับมันจะค่อนข้างใช้เวลาที่ยาวนานนะคะเพราะอะไรถึงรอไม่ได้อีกแล้วอะคะ
ครับผม ครับผม เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเศรษฐาครับ
ค่ะ
แล้วจังหวะเวลาที่คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่า
ค่ะ
มีคมหอกดาบเป็นเป็นระหว่างทางเต็มไปหมดเลยแล้ว คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาด้วยด้วยโจทย์ว่าคือต้องต้องไม่ต้องไม่กระทบกระเทือนไม่ไม่เสี่ยงอะครับใช้คำนี้แล้วกัน
ค่ะ
ต้องไม่เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊งด้วยเหตุนี้จึงต้องต้องปูทางให้ให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับอยู่รอดปลอดภัยได้ก็ต้องไปแบบจับที่เรื่องรัฐธรรมนูญรายมาตราตรงนี้ครับผม
อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะเดินหน้าแก้ได้ในช่วงนี้เนี่ยจะถือว่า อันไหนปลอดภัยมากกว่ากันระหว่างเดินหน้าไปเลยกับชะลอเอาไว้ก่อนแล้วมีคมหอกคมดาบอื่นๆที่มีนักร้องเรียนไปร้องเรื่องของคุณสมบัติของบรรดารัฐมนตรีต่างๆอะค่ะอาจารย์
ผมคิดว่าทางไหนก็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 ลำบากครับต่อให้เดินหน้าต่อรัฐบาลอาจจะพังเร็วได้ เพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเอาคุณยังไม่ทันจะทำงานเลยถึงสองสัปดาห์คุณแก้เรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องคุณสมบัติมันปฏิเสธไม่ได้คนก็ก็มองได้ครับว่าเป็นการแก้เพื่อตัวเองถึงแม้ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้โดยหลักการก็มีปัญหานะครับและควรต้องแก้ไข แต่แต่ถ้าจะจะจะถอยออกมานะครับก็จะมีนักร้องไปยื่นต่อแล้วเดี๋ยวสักขอคำร้องเดียวยื่นเข้าเป้าเนี่ยก็ก็สามารถกระบวนการเดินหน้า ไปได้ฉะนั้นเนี่ยโจทย์ที่รัฐบาลแพทองธารขึ้นมาวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นโจทย์ที่ยากลำบากมากๆครับ
อาจารย์คะ เมื่อวานนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยบอกว่าไม่ใช่เป็นคนเสนอ แต่เมื่อมีการออกมาให้สัมภาษณ์กับหลายๆพรรคร่วมรัฐบาลปฏิเสธเรื่องนี้ไม่เอาเรื่องนี้ด้วย กลับกลายเป็นว่าโยนมาให้พรรคเพื่อไทยพรรคเดียว มันจะพูดถึงความเอกภาพกับภายในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยไหมคะเรื่องนี้
มันก็สะท้อนได้ในยะหนึ่งเพราะว่าผมผมคิดว่าก่อนที่จะมีการนำเสนอเรื่องรายมาตราเนี่ยก็ก็มีการคงมีการคุยกันมาแล้วอย่างไม่เป็นทางการ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่พอมีการนำเสนอจุดปั๊บกลายเป็นว่าโดนด่าเยอะอ้าวกลายเป็นว่าการเพื่อไทยรับไปพักเดียว
อืม
ค่ะ
จะถอยออกมาจะมาสู้เพื่อ save ตัวเองเอาไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะพังไปด้วยเออก็จริงๆแล้วเสถียรภาพของรัฐบาลตั้งแต่วันแรกถ้ามาดูตั้งแต่วันที่เขาประกาศจับมือกันเหมือนเดิมเนี่ยนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ happy นะครับ ก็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 เป็นรัฐบาลที่ตั้งอยู่อยู่บนความว่างเงียบอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ
ค่ะ สัญญาณจากพรรคร่วมรัฐบาลหนึ่งพรรคที่ค่อนข้าง กลับอย่างชัดเจนถึงแม้ว่าทางนายกรัฐมนตรีบอกว่ามันเป็นการตัดบางช่วงบางตอนของถ้อยคำนั่นก็คือพรรคภูมิใจไทยถ้าจำกันได้คุณอนุทินเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าปมจริยธรรมมันก็ส่งผลเหมือนกันเพราะว่าอย่างคุณชาดาเป็นหนึ่งบุคคลที่น่าเสียดายที่น่าจะได้ทำงานให้กับรัฐบาลพอเจอปมนี้เข้าไปก็เลยเป็นปัญหาปรากฏว่าสัญญาณของคุณอนุทินณวันนั้นนะคะมันทำให้พรรคร่วมรัฐบาลรวมถึงพรรคเพื่อไทยเหมือนกับใส่เกียร์เดินหน้ากันเต็มที่เพราะหลายคนเข้าใจว่าถ้าพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ให้ไฟเขียวสวก็ต้องไฟเขียวด้วยแต่พอตอนนี้คุณอนุทินเหมือนกับเหยียบเบรกอะค่ะอาจารย์คิดว่าปัจจัยของพรรคภูมิใจไทยมันส่งผลมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับ ครับ ส่งผลอยู่แล้วครับเพราะว่าการการกลับกลับลำทันทีใช่ไหมแต่ตอนที่เหมือนเหมือนจะเอาด้วยกลายเป็นว่าไม่เอาเนี่ยมัน
ค่ะ
มันก็ มันก็ยิ่งชัดว่าว่าว่าถ้าพรรคภูมิใจไม่ทำไม่ไม่เอาด้วยเนี่ยมันก็เดินหน้าได้ต่อลำบาก
อืม
นะครับและผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทยเองก็ก็ประเมินแล้วเช่นกัน นะครับว่าว่าถ้าเอาด้วยนะครับเอาอย่างคุณอนุทินก็บอกเองว่าก็ก็ก็พรรคอย่างคุณชาดาก็ก็โดนในเรื่องนี้
ค่ะ
ก็อาจจะติดร่างแหไปได้ว่าเอ้านี่ไงก็แก้เพื่อตัวเองเหมือนกันนี่อย่างเงี้ยก็คงประเมินแล้วก็ก็ถอยออกมาแล้วก็ให้เพื่อไทยรับไป
ค่ะ อืมแล้วพรรคร่วมอื่นๆก็มองแบบนั้นเหมือนกันหมดไหมคะ
ผมคิดว่าก็จากปฏิกิริยาจากที่เราเห็นก็ก็
อืม
ก็เห็นแล้วครับว่าก็อย่างพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติก็คัดค้านชัดเจน
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้ว คือคือผมคิดว่าเรื่องนี้มันมันคือจังหวะเวลา
อืม
มันเป็นจังหวะเวลาจริงๆคือคือคือผมพูดจริงๆคือเรื่องจริยธรรมเรื่องเรื่องต่างๆที่เสนอแก้มันเป็นปัญหาที่เป็นใจกลางของรัฐธรรมนูญหกสิบจริงๆครับ
ค่ะ
มีปัญหามากๆแต่จังหวะเวลาที่นำเสนอนำเสนอเรื่องนี้มัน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 ไม่ work แล้วแล้วแล้วมันก็ทำให้คนพาลคิดไปได้ว่านี่คือทำเพื่อประโยชน์ตัวเองแล้วในท้ายที่สุดก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักไปจนกระทั่งต้องต้องถอยออกมาในตอนนี้ครับ
อืมค่ะสุดท้ายอาจารย์มองว่าจะได้แก้ไหมคะ อย่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็จะไม่รู้ว่าจะทันรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่าแล้วสุดท้ายปมจริยธรรมอาจจะไม่ได้รับการแก้ไขมันอาจจะเป็นปัญหาที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นแก่นกลางของปัญหาของรัฐธรรมนูญอีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันที่จะต้องยืดเยื้อไปถึงรัฐบาลหน้าอีกด้วยก็ได้อะค่ะ
คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยแก้ยากอยู่แล้วครับคือถ้าถ้าไม่มีฉันทามติใช่ไหมครับทั้งในหมู่สสสวเอาด้วยเนี่ยยังไงก็แก้ไม่ได้นะครับแล้วอย่างเรื่องจริยธรรมเนี่ยพูดตามตรงคือเป็นเรื่อง
ค่ะ
เรื่องอ่อนไหวสำหรับคนจำนวนหนึ่ง
อืม
นะครับถึงแม้ว่าโดยหลักการมีปัญหานะครับ
ค่ะ
แล้วโดยโดยรายมาตราแก้ยากนะครับ ก็จะมีปัญหาแก้ทั้งฉบับเนี่ยผมคิดว่าปัญหายิ่งยิ่งมากกว่าเพราะตอนนี้กำลังแก้พรบประชามติตอนนี้ผมเข้าใจว่าพรบประชามติชั้นสวแล้วก็สวตกลงแล้วจะให้ไฟเขียวหรือเปล่าครับกับการทำประชามติ
อืม ค่ะ
สมมติให้ไฟเขียวจริงทำได้ก็คือทำได้กุมภาปีหน้า นะครับคำถามคือสววันนี้จะให้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับเนี่ยตอนนี้ก็มันโจทย์เรื่องรัฐธรรมนูญที่ผมคิดว่ามันเป็นโจทย์อีกยาวไกลมากกว่าจะกว่าจะแก้ได้ครับ
ค่ะแสดงว่าดูแล้วเนี่ยตอนนี้เพื่อไทยอาจจะหลังชนฝาเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช้คำนี้ได้เลยไหมคะอาจารย์
ผม ผมคิดว่าทั้งเรื่องแก้รัฐธรรมนูญและเรื่องต่างๆทางการเมืองตั้งแต่วันแรกที่เราเห็นรัฐบาลแพทองธารมาคือถูกถูกดันให้ชนชนเข้ามุมมาครับ <laughs> ในหลายๆเรื่องเออ
อืม อืมค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม